สวัสดีค่ะ วันนี้ KIKKY Review นะคะ จะมารีวิวการทำสีผมที่สาวๆถามถึงกันมาอย่างมากเลย วันนี้มานำเสนอในรูปของสีผม สีชานม หรือ Milk Tea Brown Hair กันค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรที่การใช้สีเบอริน่าเพื่อทำสีชานมหนุ่มนมแบบนี้นะ เหมือนไหมเอ่ย สีชานมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสูตรการทำสีชานมเนี่ยเขาทำยังไงกันค่ะ สีชานมนะคะเป็นสีหนึ่งที่หวานสำหรับสาวๆสาย เอ่อสายหวานนะคะ ตัวนี้นะคะมันจะเป็นสีโทนกลางๆที่ดูไม่เข้ม แล้วก็ไม่สว่างจนเกินไป ก็คือแบบไม่ได้เข้มทึบหรือว่าสว่างเจิดจ้าอะไรจนเกินไปนะ ดูเรียบร้อยอยู่เหมือนกันนะ สาวที่เป็นผิวสีขาวเหลืองหรือสีน้ำผึ้งเนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้หมดเลยค่ะ ทำแล้วก็จะดูสวยละมุนแล้วก็น่าทนุถนอมไปอีกนะคะ นี่ต่อไปเราไปดูกันว่าการจะทำสีเนี้ยมันมีวิธีคือก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องปรับพื้นผมให้ได้ระดับสิบก่อนโอ้ สีผมของเราเนี่ยมันมีหลากหลายค่ะ อย่างแรกเนี่ยถ้าเป็นคนธรรมดาที่ไม่เคยฟอกนะคะ เฉดสีมันจะอยู่ที่ระดับหนึ่ง สอง หรือไม่ก็สามใช่ไหมที่เป็นสีดำจนถึงน้ำตาลอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเคยฟอกมาบ้างหรือย้อมมาบ้างก็อาจจะอยู่ที่ระดับสี่ระดับห้า ซึ่งมีความจำเป็นค่ะที่จะต้องฟอกผมเท่านั้นถึงจะได้ระดับสิบแบบนี้นะคะ นี่ระดับสิบก็คือขาวประมาณนี้เลย ซึ่งการจะได้สีระดับสิบเนี่ยค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะต้องฟอกโดยใช้ผงฟอกเนี่ยประมาณ สองถึงสาม รอบเลยทีเดียวค่ะ ถึงจะได้สีผมที่ระดับสิบนะคะ ดังนั้นใครจะทำสีนี้ก็อาจจะมีเตรียมใจไว้นิดนึง ถ้าอยากได้สีตรงปกสวยๆเนี่ยอาจจะต้องฟอกผมให้ได้ระดับสิบก่อน หรือถ้าเราฟอกแต่ว่ายังไม่ได้ระดับอะสีอาจจะไม่ได้ชัดอ่อนสวยมากก็อาจจะเป็นชานมเข้มอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อมาหลังจากที่เราได้ฟอกผมจนขาวระดับสิบแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ถึงเวลาขั้นตอนของการย้อมค่ะ ในขั้นนี้นะคะ เราจะใช้สีเบอริน่าค่ะ เบอริน่าเป็น a สามสิบแปด จำนวนสองหลอด a สามสิบแปด ก็คือสีออกเทาๆแบบนี้นะคะ จำนวนสองหลอด แล้วก็ a สามสิบ หนึ่งหลอดค่ะ นี่ a สามสิบ ก็คือสีน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้ ซึ่งพอมาผสมกันแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นสีชานมค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบว่าผมไม่ได้ยาวมาก เอ่อ แล้วก็ไม่ต้องการแบบว่าสีเป็นแบบชานมแบบสว่างมากเนี่ย ก็อาจจะแบบใช้อัตราส่วน เอ่อ อย่างละกล่องก็ได้มาผสมกันเนาะ สีมันก็อาจจะเข้มกว่าหน่อย เพราะว่ามันโดนแบบว่าช็อกโกแลตกลบไปหมดอะไรประมาณนี้ แต่เท่าที่ตามสูตรอะก็คือจะใช้ สามสิบ a38 เนี่ยจำนวนมากกว่า ถ้าเกิดใครผมสั้นนะคะ อาจจะใช้ สามสิบแปด หนึ่งกล่อง สามสิบ ครึ่งกล่องก็ได้ ถ้าเราไม่อยากจะซื้อสีไปเยอะนะทุกคน ก็ลองปรับสูตรเอาตามว่าเราต้องการความสว่างประมาณไหนเนาะ ซึ่งพอเอามาผสมกันแล้วนะคะ แล้วก็ไปย้อมบนผมที่ฟอกมาแล้วเนี่ย ก็จะได้สีชานมหนมๆแบบนี้ สวยๆคูลๆกันไปเลย ทำให้ลุคออกมาเนี่ยได้สีหวานละมุนตาไปอีกแบบนะคะ นั่นก็คือสีชานมไต้หวันที่ทุกๆคนถามมาในวันนี้เอง นั่นก็คือการที่จะต้องฟอกผมให้ได้ระดับที่ สิบ จนขาวก่อนนะ หลังจากนั้นเราก็จะไปย้อมโดยใช้สี a สามสิบแปด สอง หลอด แล้วก็ a สามสิบ หนึ่ง หลอดผสมกัน จึงจะออกมาเป็นสีชานมน่ากิน แล้วก็ทำให้หน้าหวานใสแบบนี้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ KIKKY Review ก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Kikki ด้วยนะคะ แล้วมาติดตามเรื่องการทำผมสีต่างๆในวันหลังกันค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ